เดี๋ยวผมบ่อยเอา
เออเจอทุกวัน
ทุกวันเลย
เจฟมีอะไรอยากจะเล่าให้พวกพี่ฟังไหม
เลย
ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรถามเลยจ้ะงั้นเราจบแค่
ร้อนเงิน
เออ
นี้เลย
ร้อน
อ่ะ
เออไอ้คุณเจฟ
เงิน ทำงาน
เริ่ม
ขา
มาร้อนเงินเลย
เลยวันนี้ในฐานะที่เรา
ครับผม กับในฐานะ
ฐานะ
อ๋อพี่
ในฐานะที่เรา
ได้ได้ได้วันนี้ซ้อมมาแล้ว
อ่าอ่ะวันนี้วันนี้มาร่วมงานอ่ะ
ไม่พลาดไม่พลาด
เอาแบบในฐานะที่วันนี้เรามาร่วมงาน
อ่า ครับ
เป็นยังไงบ้างนะวันนี้ฮะ
สงกรานต์ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็ วันนี้ก็มาม่วนๆม่วนๆดูจากชุดก็รู้แล้วว่าชุดก็ม่วนมากใช่ใช่ม่วน กะแหกกระบวนแล้วก็
อืม
มีทุกคนมาร่วมเต้นไปด้วยกันก็สนุกดีครับ
อืม อันนี้คือขึ้นรถแห่รถอะไรเป็นยังไงบ้าง moment ตรงนั้น
ก็ moment ตอนนั้นก็ม่วนดีครับผมเพราะว่าหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งที่เราจะได้มาแห่รถอย่างนี้ก็ก็สนุกดีครับ
แต่วันจริงจะระยะทางมันไกลกว่านี้ใช่ไหมวันจริง
เปียกยังคะเปียกยัง
วันจริงไหนอ๋อ
มีป่ะมี
ผมไม่รู้ <laughs> ใช่ใช่น่าจะใช่ครับ
เออ
ฝากเชิญชวนมางานด้วย
ใช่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 
อ่ะ งานปะ
ก็น่าจะปีที่แล้วนะปีที่แล้วน่าจะเป็นแบบตั้งแต่
เออ
ใช่ใช่ใช่
อนุสาวรีย์อ่ะ
ใช่เออ
อนุสาวรีย์ใช่
ใช่แล้วก็มา
วันนี้เอวหวานไหม
จะตอบว่าเราไม่รู้ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ
เออ
เรา
ครับผมระยะทางจริงไกลครับ ก็ เชิญชวนทุกคนมานะแล้วก็จะมีศิลปินมากมายเลย
อืม
ที่จะมาแบบมอบความสนุกให้ทุกคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็น
อืม
คุณนนทนนท์นะฮะพี่โปนะครับผมคุณอิงนะครับผมหรือว่าเย็นนี้ก็จะเจอกับพี่ Tattoo Colour ด้วยใช่ครับผมแล้วก็มีการกินกัน
อืม
เที่ยวฉับ
อืม
อ่า
ถ้าของฝั่งของเราล่ะ
แต่สำหรับเราก็งานฉ่ำเหมือนกันเห็นทุกทุกงานสงกรานต์ทั่วกรุงเทพแบบเป็น
ครับผม ผมก็เห็นพี่บ่อยใช่
สงกรานต์ไงทำงานทุกวันเลยไหมหรือว่ามีเวลา
ภาค
อืม
พักวันหนึ่งไหมหรือ
มีไหมคะ
จริงๆอ่ะมันมันทุกวันครับผมแต่ว่าเราหยุดไปวันหนึ่งเพราะว่าไม่ไหวเพราะว่าร้องเพล่งติดกันไม่เยอะไม่ดีใกล้คอนเสิร์ตด้วยก็เลยแบบ
อา
ขอหยุดไปวันหนึ่งแล้วกันอะไรเงี้ยไม่รับวันหนึ่งใช่ก็ก็จะไม่ติดกันละ
อืม ก็คือวันที่หยุดจะเอาไปพักผ่อนหรือว่าเอาไปเที่ยวหรืออะไรยังไงไปโดนสาดน้ำไหม
ไปเที่ยว
เอาไปนอน
อะไรอย่างงี้
เอาไป
ใช่ ครับผม
รถ รถน้ำดำหัวผู้ใหญ่
นี่ไม่มีอะไรจะถามเลย
มีแผนไหม
แล้วมันต้องมีแผน
ไม่ไม่อินเหรอไม่อินเหรอไม่อิน
มันต้องมีแผน
เออ
สงกรานต์เหรอสงกรานต์อินไหมอินสงกรานต์
เข้าบ้านบ้างอะไรอย่างนี้เออ
ที่อ๋อเมื่อเมื่อคืนเมื่อเมื่อคืนก็แบบคุยกับคุณคุณย่าแล้วคุณย่าก็แบบว่าให้พรแล้วเรียบร้อย
อินไหมคะ อืม เออ่
ใช ใช่ครับผมแล้วก็กลับไปหาคุณแม่ในช่วงสงกรานต์ด้วยใช่
อ๋อก็คือวันหยุดนั้นก็จะไปหา
ใช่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 
อืมก็ถือว่าก็ยังมีเวลาอยู่กับครอบครัวนะไม่ได้ทุ่มให้ให้งานทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่ก็ไปเจอคุณแม่ตลอดใกล้วันเกิดคุณแม่ด้วยใช่
อืม
ใช่
จริงๆพองานมันแน่นอย่างเงี้ยแล้วเวลาอยู่กับครอบครัวมันน้อยลงไหม
มองกลางสนุก
ครับผม
มองกลางลูกมองกลาง
ก็มันก็น้อยลงครับแต่ว่าเราก็พอเราอยู่ก็เราก็จะแบบ จัดเวลาให้มันแบบว่า efficient ที่สุดใช่
อืม อืมยิ่งช่วงยิ่งช่วงเทศกาล ยิ่งช่วงเทศกาลนะศิลป
ดื่มดื่มน้ำ
ศิลปินอะ
ดื่มน้ำครับ
ศิลปินจะรับงานเยอะมากแบบทุกเทศกาลเลยแบบครอบครัวก็จะมีเวลาให้เขาน้อยลง
ครับ ผมว่าครอบครัวผมก็ยุ่งพอๆกับผมนะก็ไม่ไม่น่าเป็นไรเพราะว่าคุณว่าคุณแม่อะไรเงี้ยก็ทำงานกันหนักหน่วงเหมือนกันอะไรเงี้ยเออก็ผมว่าเราก็เจอกันในวันที่เราพักผ่อนนี้ก็แหละดี
อืม อืม อื
แล้วอย่างวันเกิดคุณแม่นี่เราจัดหนักเลยไหมปีนี้กะจัดหนักให้คุณแม่ไหม
ม
จะหนัก
ขวัญของขวัญอะไรอย่างเงี้ย
ของขวัญ
อ๋อ
เออ
พาไปเลี้ยง
ก็มีคิดไว้กินมีคิดไว้ใช่
เออ
ก็เอ่อยังไม่บอก
เออ
แต่ถ้าบอกก็รู้
เออ
ครับผมก็ยังไม่บอกตอนนี้ครับ
เออแต่ก็คือใดๆก็คืองานยุ่งแค่ไหนครอบครัวก็ฉันก็มีเวลาให้
ก็ก็ต้องไปก็ต้องไปกินข้าวคุณแม่ให้ได้ใช่
เอ
ไม่แต่ของขวัญไม่ไม่บอกคุณแม่ไปเลยว่าถ้าเป็นอะไรเดี๋ยวเผื่อคุณแม่ไม่ชอบเซอร์ไพรส์
อ
อ๋อผมถามคุณแม่แล้วครับ <laughs> แม่เอาอะไรครับวันเกิดเลย
เอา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 เลย
ใช่เดี๋ยวไม่ถูกใจ
เอ
อ๋อ
ใช่ก็เราอายุสามสิบแล้วอ่ะมีวันเกิดแม่ที่เราได้ได้ได้เจอเนี่ยก็สามสิบรอบแล้วอ่ะเออก็เดี๋ยวเราถามเอาเลยดีกว่า
อ เออ
ถามดีกว่า
เออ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 อะสงกรานต์มีแฟนๆมีลุ้นจะได้เห็นแบบร่างทองวับวับแวมแวมโชว์วิวใดๆบ้างไหมคะเอาก็มันร้อนอากาศมันร้อน
ใช่ หมายถึงอะไรนะ
เสื้อผ้ามันต้องน้อยชิ้นไ
แบบว่า
มีเสื้อผ้าน้อย
ง
เซ็ต
ชิ้น
อ๋อ
แฟชั่น
แฟนๆ
มัน
เซ็ต
มีแฟชั่นเซ็ตเออ
ร้อนอย่างนี้ ก็ก็แล้วแต่เวทีแล้วแต่แล้วแต่ feel ของอ่าชุดที่ใส่ไปเล่นในงานใช่แล้วแต่งานใช่
อ่าแล้วในไอจีเป็นแฟชั่นเซ็ตอะไรเงี้ยมีไหมคะ summer แบบ
ก็อาจจะมีก็ได้นะก็ก็ต้องรอดูเพราะว่าไอ้เรื่องพวก
คาดหวังแล้ว
คาดหวัง
นี้มันแล้วแต่ feel
ก็คือแฟนๆคาดหวัง digital foot
ครับ
ไม่เราอะคาดหวัง
footprint footprint
เราแหละเรา เราเลยเรารู้รู้ตัวไหมเนี่ย
ไม่เราถามแทนแฟนๆไง
ในฐานะ
พูด
ที่เป็น
พูดขนาดนี้แล้ว จะจะลงรูปให้เราดูไหม
เออคุณจะลงรูปให้เราดูไหม
ก็แล้วแต่ feel แล้วแต่ feel เออครับผม ครับผมครับผมโทษทีฮะ
อ่า
ก็พี่พี่มาอยู่ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ดูก็ดูอยู่
ก็กลายเป็นกล้องไปอีก
เออ
อ๋อโอเค ครับ
แฟนๆมีลุ้นเนาะได้เห็น
ได้เห็นกันเนาะ
ได้น่าน่าน่าจะได้เห็นผมเล่นน้ำครับ
อาจจะ
เออ
ใช่ ได้
แต่ว่าแฟชั่นเซ็ตก็ยังลุ้นอยู่
ก็ ก็พี่ใช่ไหมหมายถึงว่าพี่ก็ยังลุ้นอยู่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่
ในตอนนี้
ใช่ใช่
ก็ก็ก็รอลุ้นต่อไป
อ่า
ครับผม
เหงาละ
หนูหมดละ
อ่าหมดหมด
หมดละ
มีอะไรจะบอกพวกพี่ไหม
ก็สำหรับเจฟนะครับสำหรับเจฟในวันสงกรานต์มีอะไรอยากจะอวยพรเพื่อนๆไหมครับ
มีอะไรจะบอกพวกพี่ไหม
ไม่
อ๋อครับผมก็
อ่าอ่าอ่าได้อ่ะ
ครับก็อยากจะอวยพรเพื่อนๆทุกคน
โอเค
ถามเองตอบเอง
มันเกินสามนาทีมันลงได้ใช่ไหม
เออเออเออเอาหน่อยอวยพรแล้วหน่อยดีกว่า
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากในวันสงกรานต์ครับผมแล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆขอให้พี่ๆสื่อทุกคนเดินทางกันปลอดภัยไม่เจอ
เออ เออ
เรื่องแย่ๆนะครับผมระหว่างทางแล้วก็ขอให้ ครั้งต่อไปมีเรื่องที่จะคิดว่าจะถามอะไร
อืม เออ
ครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากครับผม
ปีปีไหม เออ
อืม
อย่างอย่างสงกรานต์เนี่ยเรามีประสบการณ์หรือแบบความทรงจำที่ดีในวันสงกรานต์ไหมที่ตั้งแต่เด็กจนโตขอเล่าเหตุการณ์
เออมีไหมคะ
เราห่างหายไปได้
หนึ่งอ่ะ
เล่าหน่อย
สงนานยัง
มีไหม
มีมีแย่ๆด้วยป่ะ
ได้
เดี๋ยวจะได้
อ่ะก็เพิ่งเพิ่งอวยพร
ไปเล่นสงกรานต์
เอา
พวกพี่ไปเมื่อกี้นี้เอง
ได้ได้เอาเอาเอา
อ๋อใช่ไงขอให้ไม่เจอสิ่งเดียวกันไง
เออเอาเล่าเล่าเล่าให้
อ่าอ่าอ่า
คือ
ฟังหน่อย
อ่า
ตัวอย่างเช่น
คือ
เออ
เวลาเวลาเมื่อก่อนตอนอายุแบบว่า
อ่าเนี่ยได้
นานมากแล้วไม่ได้เล่นสงกรานต์มานานมากแล้วตอนนั้นเด็กๆอะไรเงี้ย
เออ เออ
ก็จะไปเล่นกับน้องแล้วก็น้องเขาก็จะแบบพกโทรศัพท์ไว้ตรงนี้แล้วก็จะเป็นซองใสใช่ไหม
อ่า อ่า
เออแล้วก็เพิ่งซื้อซองมาประมาณห้านาที
เออ
ซองอะยังอยู่
ลองแตก
ตอบโทรศัพท์
แต่โทรศัพท์ไปแล้ว คือกรีดเขา
มันยังไง
เขากรีดเลย
กรีด เขากรีดแล้วเขาก็แบบไปเลยใช่ช่วงเบียดใช่
อ๋อเหรอ อันนี้คือเมื่อกี่สิบปีที่แล้วคะจำได้
โอ้
เมื่อกี่สิบปี
ประมาณแบบอายุ ผมอยู่มสามมสี่อะไรเงี้ย
อายุสิบห้า
อ๋อสิบ
ใช่ใช่ช่วงนั้นเลยใช่
ร้องร้องไห้เสียเสียใจไหมเสียใจไหมเฮ้ยโทรศัพท์ไปแล้ว
ร้องไห้เสียใจไหม
น้องเหรอครับก็ไม่ลองอ่ะ
เอาของ
ซื้อใหม่
ซื้อใหม
น้อง
่
ใช่ ครับก็แต่ว่าเฟลอยู่นะหมายถึงว่า
เออเฟลอยู่
เออ
มาเพิ่งยังไม่ได้เริ่มเล่นสงกรานต์เลยอ่ะ
เออ
เพิ่งซื้อซอง
ไป
อุ้ย
เออ
อ๋อ
โทรศัพท์กลัวเราเปียกน้ำใส่ปุ๊บ เหลือแต่ซองห้อยไว้กัน
เออ เอ
เออ
ครับผม
อ
อ่ะเตือนเตือนให้ระวังกัน
เตือนเลย
ก็เตือนระวังมิจฉาชีพนะฮะ
อีกทีหนึ่ง
ก็ขอให้ ชะตากรรมเดียวคนที่ โกงบัตรคอนเสิร์ตนะครับผม
ใต้มาขี้เลยนะ
อะไรอะอะไรอะ
ไม่เกี่ยว
พูดได้เหรอเรา
พูดไปเลย
ได
ต้องใช้
หัก้ในคุณจี
เราอย่าไปซ้ำเราอย่าไปซ้ำเรายังเรา
หมายถึงว่า
แช่งใหม่
แช่งไม่
ใช่ไหมเออ
แช่งใหม่ไป
เออ
ทำไม
อย่ามิจฉาชีพใครสงกรานต์แช่งใหม่
ขอให้อุนจิ มันสวนทางออกมา
เออ
เอ อเป็นไงมันสวนทางออกมา
เอามาเหรอ
เออ
เออ
เราห่วงกันนะเนี่ย
เออโอเค
จริง
ครับผมก็ก็ต้องแบบนิดนึงเขาจะได้ไม่ทำ
เออ
เอออย่าไปโกงอย่าไปทำร้ายใครนะครับผมคุณผู้หญิงสุภาพสตรีระวังด้วยแต่งตัวก็ระวังแล้วก็ ระวังเรื่องแบบ
โบราณ
ลวนลามด้วยใช่ในที่สาธารณะเพราะว่าแบบว่าผมเจอทุกปีเลยเพื่อนๆที่เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ย
อ่า
ครับ
ที่เขาแบบไปเล่นสงกรานต์ระวังตัวนะครับผมแล้วก็ ระวังเรื่องความปลอดภัยด้วยเรื่องแอลกอฮอล์หรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะให้เจฟฝากถึงคนโสดไม่มีคู่ในวันสงกรานต์นิดนึง
ซึ่งพี่ก็คือพี่อีกแล้ว
เออ
เขามีเขาไม่มี
อ๋อมีอ๋อ
อ่ะฝากถึง
ครับผมก็
ให้กำลังใจนิดนึง
คือ ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าเศร้านะไม่ต้องให้กำลังใจหรอกก็คือผมว่า มันก็เราใช้ชีวิตยังไงก็อย่างนั้นอะไรเงี้ยเมื่อไหร่คนที่ถูกต้องเข้ามาเราก็จะรู้เองอย่าไปรีบอย่าไปร้อนอะไรมันครับผมแล้วก็
เออ เออเชื่อเจฟ
ขอให้เล่นน้ำอย่างมีความสุขเออ
อาจจะเจอในวัน
ก็
เออ
สงกรานต์ก็ได้
อย่าไปรีบร้อนเดี๋ยวเราเราจะแบบเจออะไรที่มันแบบว่าไม่ถูกต้องค่อยๆเลือกค่อยๆครับผม
เออ เออ อื
ใช่
ม
แต่ถ้าใครหล่อๆมาปะแป้งยื่นหน้าเลยนะ
เอออันนี้เราเราได้
นี่เราก็ เราก็สงวนตัวนิดนึง
เอ
ไม่นะ
เออ
ออ่ะ
พวกนี้สิ
โอเค
โอเคไหมคะโอเคอินเสิร์ตนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ไปเรื่อย
จริง